สวัสดีครับนี่ผม tatkung นะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่องศึกจักรพรรดิสวรรค์นะครับผมใน EP ที่ 3 หรือตอนที่3เนี่ยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดู แค่จะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าเหมือนมู่เฉินเราจะมาในการประลองเรียบร้อยนะถึงแม้จะมาช้าไปหน่อยก็เถอะแล้วแบบไอ้รุ่นน้องเราก็แบบ เหมือนเขาเรียกไงลูกน้องเราก็โดนแบบกระทืบสนักเลยแต่ก็ <laughs> นั่นแหละมันถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากในการเป็นกระสอบทรายแทนเราอ่ะเก่งเก่งมากที่แบบทนได้ขนาดนี้เนาะ นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นไงต้องติดตามรับชมกันเนาะเพราะว่าผมว่าตอนเนี้ยมู่เฉินเขาแบบเพิ่งเขาเรียกไงไปฝึกกลับมาละอ่ะมีโอกาสชนะสูงละเพราะว่าถ้าก่อนนั้นเนี่ยถ้าเราแบบสู้กันได้แค่แบบ หมัดต่อหมัดอะมู่เฉินน่าจะชนะแต่ถ้าแบบมีพลังเสริมเคล็ดวิชาหรือปานนี้เข้ามาเสริมอะ มู่เฉินอาจจะแพ้ถ้าเป็นตอนที่1นะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนมู่เฉินจะพัฒนาไปเร็วด้วยนะประเด็นอะก็นั่นแหละคนดูก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับไปเริ่มคลิปด่วนนะครับผม
ตอนที่3บทลมพัดผ่านเปยหลิง
มา
ฮะ หงหลิง
หงหลิน ชื่อของผู้หญิงใช่ไหม <laughs> กูไม่สนผู้พี่มึงหรอกกูสนแต่ผู้หญิง
เต่าหดหัวในกระดอง
หดที่อะไร
ในที่สุดเจ้าก็กล้าออกมา
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เพิ่งเข้าระดับวิญญาณปราดเปรียวสู้ได้ถึงเพียงนี้นับว่าแข็งแกร่งแล้ว
ไม่เป็นไรก็เฮียแล้วมาดูสภาพมึงดิ
ฝึกอีกไม่นานก็คงตามเขาทันไม่ยาก
โอ้
ยกหมอนี่ให้เจ้าจัดการแล้วกัน วันหน้าข้าจะทำให้เขาแพ้เอง
มึงเก่งมาก
ไปพักผ่อนก่อนเถอะ
เฮ้ยมีใครสักคนไปรับมันหน่อยดิ
ช่วยสำนักบูรพา ชิงอันดับหนึ่งชั้นแดนดินกลับมา
หลิวหยาง ชนะในรอบนี้
สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่ง
รอบต่อไป มู่เฉินปะทะหลิวหยาง
มา
มู่เฉินสู้เขา
มู่เฉิน
มา
สู้เขาพี่มู่
ขอแค่เอาชนะเจ้าได้ เหยียบเจ้าให้สยบอยู่ใต้เท้าข้า พี่เชียนเอ๋อก็จะเข้าใจว่าคนที่นางควรให้ความสนใจ ก็คือข้า
อ๋อมึงนี่แม่งเรื่องผู้หญิง
น่าเสียดายเจ้าคงไม่มีความสามารถเช่นนี้
มา
มู่เฉินอยู่แค่ระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นต้น
นั่นสิหลิวหยางอยู่ในระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลางมู่เฉินยังจะสู้ให้เสียเปล่า
หงหลิง เจ้าว่าสองคนนี้ใครมีโอกาสชนะมากกว่า
พวกเขาล้วนอยู่ระดับวิญญาณปราดเปรียวมีบิดาเป็นผู้นำอาณาจักรทั้งคู่การฝึกเคล็ดวิชาวิญญาณคงจะไม่แย่นักหรอกแต่การบำเพ็ญของหลิวหยางถึงระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลางส่วนมู่เฉินเป็นเพียงระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นต้นคงต้องเสียเปรียบอยู่ไม่น้อย
หลิวหยางฝีมือใช้ได้ แม้มู่เฉินจะแพ้ให้แก่เขา ก็ไม่ถือว่าผิด
กูจะตอกหน้าพวกมึงทุกคนว่ากูจะชนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยเสียเปรียบไปหนึ่งนะ
คนอย่างเจ้า จะใช้พลังวิญญาณเหรอ
เออทำไมคุณใช้ไม่ได้เหรอไอสัตว์
เฮ้ย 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 ย่า
โอ้
มู่เฉินมีฝีมือเพียงเท่านี้หรือ ช่างน่าแปลกใจยิ่งนัก
กูยังไม่เอาจริง
เขาเข้าร่วมด่านวิถีจิตได้อย่างไร
กูยังไม่เอาจริง
เฮ้ย ย่า
โอ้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 
เฮ้ยย่า
ถ้าเอาชนะหลิวหยางไม่ได้ การคัดเลือกด่านวิถีจิตคงทำให้คนผิดหวังอยู่บ้าง
ยังมัวแต่นึกถึงเรื่องด่านวิถีจิตอีกเหรอ มันจะเป็นอันใดไป ต่อให้เจ้าไม่ได้สิทธิ์เข้าร่วมด่านวิถีจิตอาณาจักรหลิวก็แกร่งที่สุดในดินแดนเปยหลิงอยู่ดี
ถ้าข้าได้สิทธิ์เข้าร่วมด่านวิถีจิต ไม่แน่ว่าอาณาจักรหง อาจได้ร่วมมือรอบด้านกับอาณาจักรหลิวแล้ว
การประชันยังไม่จบเลยจะพูดเรื่องพวกนี้ไปใหญ่ พวกเราดูกันก่อนเถอะว่าหลิวหยางจะแกร่งกว่าหรือมู่เฉินจะแกร่งกว่า
โอ้โห มึงจะเร่งเลยกันนักหนาพลังมึงอะ
ดูสิว่าจะทนได้นานแค่ไหน
มา โอ้โห เจ็บตีนโคตรเร็วดู
สมกับที่เป็นเจ้าหนุ่มที่เคยผ่านการฝึกดาบวิถีจิต
สายตาของมู่เฉินเฉียบคมมาก
ใช่
มักมองเห็นจุดด้อยในท่าโจมตีของหลิวหยาง
ใช่
จิตใจเช่นนี้ไม่ด้อยกว่าผู้ผ่านสมรภูมินับร้อย
แม้จะพูดเช่นนี้ แต่ว่าพลังวิญญาณของมู่เฉินด้อยกว่าหลิวหยางเวลายาวนานขอเพียงหลิวหยางรวมพลังเป็นหนึ่งรุกโจมตีหนักมู่เฉินย่อมต้านทานไว้ไม่ไหว
มึงรู้ได้ไงกูยังไม่ได้เอาจริงเลย
ต่อหน้าพลังที่แท้จริงอย่ามัวแต่เล่นซ่อนแอบสิ เฮ้ย
มาใช้พลังแล้วใช่ปะ
เฮ้ย
อู้ น็อกกิ้ง
ฮะเห็นไหมนั่นน่ะนี่
ลอยไหมเลย
ไปไม่ได้
เป็นไปได้ยังไงก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบไปแล้ว
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยทำได้ดีมากเลยสู้ได้ดีมาก
นี่เจ้า <laughs> ดีมาก จะบังคับข้าเองนะ
อะไรมันจะกินยาเสริมพลังเหรอ เฮ้ยกรรมการดูมันขี้โกง
ฝ่ามือเพลิงสุริยันวิชาลับของตระกูลหลิว
อ๋อ
ที่เรื่องชื่อว่าฝึกยากมากแต่หลิวหยางกลับฝึกได้สำเร็จ
นึกว่ามันจะกินยาสิ
วิชาของหลิวหยางสุดยอดจริง
ๆลองเข้มวิชาป้องกันวิญญาณดู ฝ่ามือเพลิงสุริยัน
โอ้ โห
เฮ้ย
มึง spam skill ได้เหรอ
รับไปอีก
โอ้มึง double ได้ด้วยนะโอ้โหเจ้าโคตรโกงเลยเนี่ย
สุดยอดเลย
สมกับเป็นฝ่ามือ
สุดยอดเลย
ยัน
มู่เฉิน
<laughs> เมื่อครู่เป็นเพียงน้ำจิ้มรับแค่นี้ไม่ไหวแล้วเหรอ ลองชิมอีกสักกระบวนท่าเป็นไง
ท่าที่มันใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
มู่เฉินอย่าฝืนทนเลย
ใหญ่ขนาดนี้จะต้านไม่ได้หรือ
พอใช้ฝ่ามือเพลิงสุริยัน อาณาจักรลิวก็ชนะแล้ว
เห็นที ต้องใช้พลังเคล็ดวิชามหาเจดีย์
มา โอเค ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะของเราอ่ะ โอ้ ออร่าแม่งเท่จัด
เก่ง ยอมรับโชคชะตาแห่งความพ่ายแพ้ซะเถอะ
คิดจะเหยียบข้า เกรงว่าเจ้าจะไร้ซึ่งสิทธิ์นี้
ระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลาง
โอ้
อะไรกัน
ขั้นกลาง
ระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลางแล้ว
เขาเพิ่งถึงระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นต้นทำไมเลื่อนขั้นในวัยเพียงนี้
โอ้เฉินมีความสามารถอยู่เหมือนกันนะเรายากว่าใครจะชนะ
ถึงระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลางมีอะไรสนุกแล้ว
โอ้สมแล้วที่พี่มู่ถูกเลือกพรสวรรค์มันต่างกันจริงๆ
ใช่
ข้าว่าชัยชนะนี้ยากที่จะคาดเดาแล้ว
ถึงระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลาง
เจ๊อยู่กับผมก็ได้นะ
ยังไงเล่า เคล็ดลับวิชาของข้าเป็นขั้นวิญญาณ ดูสิว่าเจ้าจะรับได้ยังไง
เข้ามาเลย
โอเค โคตรเท่คนดูเพลิงมันโคตรเท่
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าต้านทานไม่ได้หรอก
มึงรู้ได้ไงว่ากูต้านได้หรือไม่ได้
ลุยเลยจัดการเขาซะ
ลุยเลย
สู้เขาให้ได้นะ
โอ้ อุ้ยมือมันจะแตกแล้วคนดู
เป็นไปได้ยังไง
มือมึงหักมึงบอกเลยมึงเจอกูวันเนี้ย โอ้ โหทะลุเข้าไปเลยว่ะ
มองไม่ทันเอาล่วงลงมาแล้ว
ชนะ
เลย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
ได้ยังไงเนี่ย
ฮะอะไรไม่ได้
เหนือความคาดหมายจริงๆ
มันจะขี้โกงแล้วคนดูมันจะกินยา มึงจะกินยาใช่ไหมกูรู้ โอ้เจ็บหนักนะ ใช่ปะ โอ้โห มันไม่มีแรงยืนแล้วผมว่า
ไม่ต้องสู้ต่อแล้วเหรอนะ
ใช่
อย่างแพ้เสียได้เป็นไปได้อย่างไรอะ
พอแล้ว
ใครจะไปรู้
ชนะแล้วมู่เฉินชนะแล้ว
อย่ากินยาเลยไม่ดีหรอกต่อร่างกายอะ
พวกสำนักประจิมจะโอหังอีกไหม
นั่นสิในที่สุดก็สบายใจขึ้นมาหน่อย
หลิวหยางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพี่โม่
เฮ้ย
นั่นไง
หลิวหยางจะทำอะไรอีก
เอ๊ะนั่นคืออะไรเนี่ย
เจ้าโง่ มันยังไม่ใช่เวลา
แล้วกินแบบไม่เนียนด้วยนะผมว่าถ้ากินตอนนี้
พลังวิญญาณแข็งแกร่งนัก ไม่ว่าเป็นอะไร ใช้ให้เขาลงมือไม่ได้
ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
หลิวหยางเจ้าทำอะไรนะ
วันนี้ เจ้าต้องตาย
เฮ้ยไม่มีใครห้ามมึงหรือไงวะเนี่ย อู้ใครกันแน่ที่จะตาย โอ้ยเฮีย
คืนให้ข้านะ
อย่าขยับ
คอจะไหม้งั้นน่ะ ไอ้แม่งเข้ามาเสือกละเข้ามาแจมละ
เจ้าทำอะไรนะ
พี่ใหญ่ต้องแย่งของกลับมาให้ได้
ศิษย์น้องมู่เฉินหลิวหยางไม่รู้ความยามวู่วามไม่รู้จักความเหมาะสม ขอให้เห็นแก่หน้าของข้า คืนของให้แก่เขาเถอะ
มึงจะขี้โกงแล้วพวกมึงนี่มันเหี้ยจริงกรรมการปรับมันแพ้ดิ
นำของสิ่งนี้ออกมาได้ สมเป็นคุณชายน้อยแห่งอาณาจักรหลิว หากของสิ่งนี้ระเบิดอยู่บนตัวท่าน ก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะ
เชื่อว่าศิษย์น้องมู่เฉินคงไม่จุกจิกกับเรื่องเล็กน้อย
จุกจิกดิเดี๋ยวกูตายขึ้นมาทำไง
จนไม่เห็นแก่มิตรภาพอาณาจักรหลิวกับอาณาจักรมู่หรอกนะ
ไม่เห็นอยู่แล้ว
มิตรภาพหรือ
เมื่อครู่มันของอะไรกัน เจ้ากล้าใช้มุกทลายจิตในการประชันหรือ
อะไรนะ
จริงเหรอ
มุก
ทลายไปแล้วเหรอ
เป็นมุกทลายจิตจริงๆอ่ะ
อาวุธพิเศษมีพลังทำลายล้างมหาศาล
สิถ้าระเบิดขึ้นมาต่อให้ระดับจักรวิญญาณก็ต้องบาดเจ็บสาหัสของพันนี้ในการประลองด้วยแล้วแบบนี้สวยแน่เลย
ไปเป็นจัด
หลิวหยางฉันปรับกันไปแล้ว
ปรับแพ้เลย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดมึงไม่ได้ฟังให้มันพูดเหรอ
หลิวหยางวู่วามแล้ว แต่ยังดีที่ไม่ได้เกิดความเสียหายขอท่านโปรดอภัย
ความหมายของพี่หลิวคือต้องให้ข้าบาดเจ็บสาหัสจากมุกทลายจิตก่อน
ใช่
จึงจะให้หลิวหยางรับผิดชอบได้หรือ
ใช่
ศิษย์น้องมู่เฉินเข้าใจผิดแล้วข้าเพียงนึกดีใจที่หลิวหยางไม่ได้ก่อเรื่องเลวร้ายขึ้น
ไอ้เหี้ย
ไม่ว่าจะเกิดเรื่องขึ้นหรือไม่
ก็มัน
สำนักเป่ยหลิงก็มีกฎของสำนัก
ใช่
เขาทำผิดกฎไปแล้ว ก็ต้องลงโทษตามกฎ
ใช่
พี่ อาจารย์โม เรื่องนี้หากจัดการตามกฎควรทำเช่นใด
ไล่ออก
ตามกฎแล้ว
ไล่ออกไล่ออก
หลิวหยางจะถูกยกเลิกสิทธิ์เลื่อนขั้นสู่ชั้นแดนฟ้า
อะไรนะ ท่านพี่ อาจารย์สี
เฮ้ยเช่นนี้แล้วหลิวหยางจะเสียสิทธิ์ชิงอันดับ5สำนักใหญ่ไป เดิมทีคนที่มีสิทธิ์เข้าชิงอันดับ5สำนักใหญ่ของสำนักเป่ยหลิงของเรามีน้อย หากขาดไปอีกหนึ่งคน โอกาสจะยิ่งน้อยลงไปอีก อีกอย่างหากจัดการเช่นนี้เกรงว่าบิดาหลิวหยางจะไม่ยอมจบง่ายๆเราจะมีเรื่องกับอาณาจักรที่ใหญ่อันดับหนึ่งในดินแดนเป่ยหลิงไม่ได้
แต่บิดาของมู่เฉินก็เป็นเจ้าอาณาจักร หากไม่จัดการเรื่องนี้เกรงว่าอาณาจักรมู่ก็คงไม่พอใจ
ใช่
เอาละ
เจ้าคนนายคนทั้งสองฝั่งอ่ะ
ในเมื่อเป็นเรื่องสำนักเฟยหลิงของข้า ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจความคิดอาณาจักรหลิวหรือมู่
ทำเรื่องอันตรายเพียงนี้
อ่า
ถ้าหลิวหยางต้องถูกลงโทษก็น่าเสียดายนะ
ควรได้รับโทษหนัก นั่นนะสิ ใช่ไหมล่ะ
คราวนี้ได้วุ่นวายแน่เลย
ความสัมพันธ์อาณาจักรหลิวและมู่คงเกิดความ
คราวนี้จะทำยังไงดีล่ะ
มู่เฉินเจ้าว่าเรื่องนี้
ตึงเครียดแน่ ฟังเจ้าสำนักแล้วกัน
เอาตามท่านสะดวกว่าเลย
เจ้าสำนักเรื่องนี้หลิวหยางไม่ระวัง แต่ข้าไม่ได้บาดเจ็บตรงไหน
ฮะ
เอาเช่นนี้ให้มุกทลายจิตเป็นของชดเชยของหลิวหยาง
โอ
แล้วข้าจะไม่เอาเรื่อง
้ โอ
อะไรนะจะฝันไม่เถอะ
้ หรือจะเอาแบบว่ามึงแบบ
ในเมื่อศิษย์น้องมู่เฉินสนใจมุกทลายจิตเช่นนั้นมอบให้เจ้าแล้วกัน
ตัดสิทธิ์ไปเลยชีวิตนี้
คนผู้นี้รู้จักปรับตัว ดูท่าคงจัดการยากกว่าหลิวหยาง
ใช่เหลี่ยมหนาเตอะแน่
ในเมื่อศิษย์พี่หลิวใจกว้าง ข้าก็ไม่เกรงใจแล้ว
อืม
ในเมื่อมู่เฉินเป็นฝ่ายให้อภัยก็ขอจบเรื่องแต่เพียงเท่านี้วันหน้าหากเกิดเรื่องเช่นนี้อีกจะไม่ปล่อยไปง่ายๆ
ขอบคุณเจ้าสำนัก
เจ้าสำนัก
เสร็จกู
ขอบคุณศิษย์น้องมู่เฉินที่ใจกว้าง อ๋อเจ้าจะเป็นบัณฑิตชั้นแดนฟ้าแล้ว หวังว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้น
ไม่ดีกว่า
ศิษย์พี่หลิวกล่าวเกินไปแล้ว
โอ้
<laughs> วันหน้าชั้นแดนฟ้าแห่งนี้ เกรงว่าคงจะสนุกขึ้น
เอาละ เริ่มการประลองต่อได้
ใกล้ห้าสำนักใหญ่อีกหนึ่งก้าว
อืม
บุญคุณความแค้นที่ไม่ได้สะสางในด่านวิถีจิต
เข้าใกล้เจอีกหนึ่งก้าว
ก็รอจัดการที่ห้าสำนักใหญ่แล้วกัน
อ๋อ
การประลองสำนักสิ้นสุดลง
โอเค
ข้าขอประกาศว่ามู่เฉินฐานชิงซานหลิวหยางบัณฑิตชั้นแดนดินที่ได้เลื่อนขั้นระดับวิญญาณปราดเปรียวได้เลื่อนขั้นสู่แดนฟ้าอย่างเป็นทางการ
โอเค โอเค
คารวะท่านสาม
ที่ไหนอีกนี่
สถานการณ์เป็นอย่างไร
เรียนท่านสามยืนยันได้ว่าฆาตกรซ่อนตัวที่ราบเปยหลิงขอรับ
อ๋อฆาตกร
ดีมาก
หลิวหมิง
ไป
ฆาตกรอะไรอ่ะ อ๋อจบงี้เหรอ โอเค โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าสนุกใช้ได้เลย สู้กันมันเอาเรื่องกันนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเข้าใจระดับมันขนาดนั้นแต่ผมก็เริ่มเข้าใจละอันนี้คือปาดเปรียวนู่นนี่นั่นชิบฉับฉับอะไรของมันอะเอาง่ายๆคือตอนนี้สเกลอยู่เราอยู่ในระดับปาดเปรียวอะ ซึ่งก็จะมีระดับที่มันสูงกว่านี้อีกเยอะมากเพราะว่าขนาดระดับการฝึกของเคล็ดวิชายังมีต้น1 2 3อะไรของมันก็ไม่รู้มีขั้นวิญญาณ ขั้นอะไรเทพอะไรไม่รู้อะ ซึ่งไอ้แบบไอ้มุกนั่นคือแบบว่าแบบพลังโจมตีระดับวิญญาณใช่ป่ะ ซึ่งได้ใช้ปุ๊บระเบิดตายหาได้อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบ ทางเราก็แบบ ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่นะผมว่าเอาเลย กูให้อภัยก็ได้แต่กูขอเนี่ยนะ ของมึงแม่งโคตรดีเลยว่ะกูอยากเอาไปใช้ในงานประลอง <laughs> คราวหน้าอะไรเงี้ยแบบ นั่นแหละคนดูซึ่งแบบเป็นมุกที่แบบผมว่าน่าจะแรงสัตว์เลย ก็คงแบบเหมือนถ้าเราเทียบง่ายๆใช่ป่ะ ถ้าพลังปราณเราก็คงแบบเหมือนเวลาเรายิงกระสุนหนึ่งนัดก็คงจะโดนอย่างนั้นหนึ่งทีใช่ป่ะแต่ไอ้ไข่มุกเนี่ยก็คงแบบเหมือนเราโดนระเบิดหนึ่งลูกมันคงจะแบบ บึ้มอย่างเงี้ยอ่ะ เก็ตป่ะถ้าแค่โดนพลังปราณก็คือเจ็บแต่ถ้าโดนระเบิดคือแบบมึงมีโอกาสตายได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละก็น่าสนใจผมว่าตอนนี้ โอเคแล้วตอนนี้เราได้เลื่อนขั้นระดับถึง ขั้นฟ้าใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะคือระดับของสำนักนะอันนี้ผมเข้าใจอยู่ แล้วก็เหมือนตอนท้ายคลิปเขาจะแบบไปตามหาฆาตกรอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบ ฆาตกรที่ว่านี่คือใคร มู่เฉินเหรอ <laughs> ไม่รู้นะว่าเขานับคือฆาตกรหรือเปล่าไอเหตุการณ์ตอนต้นคลิปอะที่แบบมันไปไล่ฆ่าคนบริสุทธิ์หลายคนอะอันนั้นไม่แน่ใจว่าคือต้นคลิปแบบเขาเรียกไง ไม่แน่ใจว่าคือฆาตกรหรือเปล่านะ หรือมันมีฆาตกรคนอื่นอยู่อีก ก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้คนดูถ้าเกิดใครชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะสำหรับทุกคนก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
燃烧着天地不朽的颜色。